เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ฮอตฮิตและกำลังได้รับความนิยมในหมู่เหล่าดาราคนบันเทิงอีกครั้งสำหรับแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีลูกเล่นต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอสั้นๆ ที่มีเสียงเพลงประกอบเป็นหลัก มีเนื้อหาวิดีโอที่หลากหลาย วันนี้ทางดาราเดลี่ได้รวบรวมคนดังแท็กทีมเต้นสู้โควิด บอกเลยว่าลีลาแต่ละคนไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว เริ่มกันที่นางเอกสาวมากความสามารถเจ้าของฉายา นาคีลอกคราบสำหรับสาวแต้วณฐพรที่หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเธอนั้นเป็นดาว TikTok ที่แท้จริง เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้น acting inner ต่างๆ หรือแม้แต่การ lip sync คลิปดังๆใน TikTok บอกเลยว่าเธอนั้นเอาอยู่ทุกคลิป
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ใครคะ ใครนะคะ คุณพ่อเหรอ ฮัลโหลครับพ่อ อ๋อเต้ผมเตะบอลเล่นอยู่ครับพ่อ อยู่กับเพื่อนครับพอดีเมื่อกี้เสียงแฟนครับพ่อ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านครับพ่อ โอเคครับ
อธิษฐานเอาเด้อ มันคือสิมีจักชาติ ที่เฮาสิได้อยู่นำกัน
อีกหนึ่งคนบันเทิงที่สร้างเสียงหัวเราะในช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็หนีไม่พ้นพิธีกรอารมณ์ดีสำหรับดีเจนุ้ย ไม่ว่าจะหยิบจับหรือ cover คลิปไหนๆออกมาให้ได้ชมกัน ก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก บางคลิปมีผู้เข้าชมสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียว จนเจ้าตัวถูกยกให้เป็นเจ้าแม่ create คลิป
Only one that you need.
ส่วนทางด้านคุณแม่หุ่นแซบเมญ่านนทวรรณที่แรงดีไม่มีแผ่วผันตัวเข้าสู่วงการ TikTok อย่างจริงจัง บอกเลยว่าแต่ละคลิปที่ออกมาให้ชมนั้น ยอดวิวสูงหลักล้านแทบจะทุกคลิป ที่สำคัญเธอเคยได้เปิดใจว่าลงทุนซื้ออุปกรณ์จัดเต็ม เพื่อให้แต่ละคลิปออกมาสมบูรณ์แบบและถูกใจแฟนคลับมากที่สุด
ลืมตามาคนหายไปหมดเลย แล้วเราอยู่ในแสงอุ้ยไม่เอาแล้วนะ นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย
อืม
คือเราไม่อยากเป็นผู้พิเศษ
อืม
นั่งที่ไรเห็นปราสาทราชวัง
คุณเห็นจริงๆ
เห็นจริงๆ เพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก
คุณได้เมาอะไรไปก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นคนแบบ
ไม่ได้หลอน
เขาบอกว่าเหมือนคนที่ดูมีความสุข
มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน เห็นรถปะ อยู่หน้าบ้านเลย เพื่อนบ้าน Hi you wanna come enjoy with my photo shoot?
No? เราตากผ้าไม่อายหรอก
ต่อกันที่นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างนุ้ยสุจิรา ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเต้นคลิปดังอย่างเมาคีล่าสัตว์จนกลายเป็นกระแสไวรัลอยู่ช่วงหนึ่ง และด้วยความฮาและความสนุกสนานทำให้คลิปของเธอมีแฟนคลับเข้ามาดูหลายล้าน ซึ่งเธอได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเสพติดการเล่น TikTok และต้องคิดคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ปัจจุบัน account ของเธอมีผู้ติดตามสูงถึง 1.5 ล้านคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มียอดผู้ติดตามสูงมากๆ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกทานข้าแจกทาน
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
Suena ra y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá y el pum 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 pum.
อีกหนึ่งสาวที่สร้างปรากฏการณ์และแจ้งเกิดเป็นดาวเด่นบน TikTok นั่นก็คือสาวมินพิชญา เชื่อว่าใครที่ได้เห็นคอนเทนต์ของเธอ บอกเลยถึงกับตะลึงอาปากค้างไปตามๆกัน เรียกว่าสลัดลุคนางเอก แถมยังสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆที่ติดตามเธออย่างมาก ไม่แปลกใจที่ถูกยกให้เป็นดาว TikTok อีกหนึ่งคน
ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎ ฟิล์มมีรูปร่างหน้าตาที่ หลาย ๆ คนมองว่าสวย และลูกกระเดือกฟิล์มไม่ได้ใหญ่เท่ากำปั้นแบบนั้น ดังนั้นนะคะ ความเป็นผู้หญิงของฟิล์มมีเยอะกว่า แล้วก็
น้อง
น้อง
สัญญา
สัญญา
ว่า
ว่า
น้อง
น้อง
จะไม่มีแฟน
อยากมีแฟนอ่ะ
ฮะ
อยากมีแฟน
ทำไม
อยากชอบมีแฟนอ่ะ
ปิดท้ายกันที่เจ้าแม่สายฮาอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์เชื่อว่าหลายๆ คนคงคุ้นชินกับเสียงหัวเราะ หรือคาแรคเตอร์ความสนุกสนานของเธอ ล่าสุดไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเทรนด์เดินหน้าผลิตคอนเทนต์ลงใน TikTok อยู่ตลอด ซึ่งแต่ละคลิปของเธอนั้นก็มีแฟนๆนำไป cover เป็นจำนวนมากทำให้ยอดวิวพุ่งแรงแบบฉุดไม่อยู่ และไม่ว่าจะกี่ challenge กี่แฮชแท็กสาวตุ๊กกี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง
ใครพูดมากจะเอาขี้ยัดปากให้มัน อืนไม่ลงไปเลย ให้มันแค้นอยู่ในคอนะให้มันไม่หาย
พักก่อนจ้ะ ไปนอนจ้ะ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นอา มาริ่งกิ่งก่องสระน้องก่องแก่งมะหนองมะแน่งมักปะล่องป่องแต่งง้องแงงง้องแงงในชีวิตค่ะ โอ้ยอีสัตว์เจ็บคอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ดิฉันโทรจาก call center นะคะ
ค่ะ
ขอทราบที่อยู่ที่ติดตั้งด้วยค่ะ
137/167ค่ะ
มีหมู่ไหมคะ
ไม่มีหมู่ค่ะ อยู่ผู้เดียวค่ะ